วันนี้นะครับเราจะพามาดู บ่อที่ดีที่สุดของฟาร์มนะครับเรียกได้ว่าจะแบบเปิดแบบหมดเปลือกเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับว่าระบบกรองของที่ผมใช้เนี่ยระบบบ่อที่เป็นเลี้ยงปลาแชมเปี้ยนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับต้องติดตามกันให้ดีครับผม นี่นะครับตอนนี้เรามาอยู่ยืนอยู่ข้างบ่อแล้วนะครับ บ่อนี้นะครับมีขนาด ประมาณสี่สิบแปดตันนะครับสี่สิบแปดตันบ่อนี้ใช้ เลี้ยงปลานะครับสำหรับ ปลาเกรดสูงนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ chiller นะครับก็คือใช้น้ำเย็น ใช้น้ำเย็นในการเลี้ยงนะครับเซตอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ chiller เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ chiller กันก่อนนะครับ อันนี้เป็น chiller ครับขนาดสามแรงม้านะครับใช้สองตัว มีคอมเพรสเซอร์คอนเดนเซอร์นะครับทำความเย็นด้วย คอมเพรสเซอร์นะครับก็ใช้คอนเดนเซอร์สองตัวนะครับ ระบบ control เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับที่ตู้ control ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว นี่นะครับเซตอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศานะครับ นี่นะครับนี่ครับอุณหภูมิตรงนี้เป็นอุณหภูมิอ่า in out นะครับ in out อันนี้ก็จะเป็น สิบเก้าจุดหก อันนี้คือ สิบเจ็ดจุดเก้า เนี่ยเป็นน้ำเข้านะครับน้ำเข้าเนี่ยก็คือไหลเข้าบ่อเนี่ยมันทำความเย็นไปที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับอันนี้คือไหลออกนะครับ ก็คือ สิบเก้าจุดหก องศานะครับก็ตอนนี้อุณหภูมิในบ่อเนี่ยมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม แต่ตัว ทางผมเองเนี่ยเซตไว้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า พอมันทำถึง ยี่สิบสองจุดห้า เสร็จปุ๊บเนี่ยระบบก็จะตัด นะครับตัดการทำงานน้ำก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่ นิ่งอยู่สักพักหนึ่งจนมันอุ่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 นขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะ คอมเพรสเซอร์ก็จะสตาร์ทขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้น้ำเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ ยี่สิบสองจุดห้าถึงยี่สิบสามพอยี่สิบสาม chiller ก็กลับมาทำงานอีกวนไปอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับวนไปอย่างเงี้ยทั้งวันอันนี้คือหลักการของ chiller นะครับซึ่งตัว chiller เนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะกับขนาดของบ่อนะครับตรงนี้ก็ต้องปรึกษากับทางผู้ผลิตนะครับว่าเขามีสเปคในการเลือก chiller เลือก ขนาดทำความเย็นเท่าไหร่ของบ่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบกรองนะครับว่าระบบกรองเป็นยังไงนี่คือระบบทำน้ำเย็นนะครับก็ อันนี้เป็นท่อท่อน้ำเย็นนะครับสีดำก็จะหุ้มฉนวนไว้นะครับอ่าอันนี้ก็คือ เข้าไปที่ mix กับน้ำช่องสุดท้าย ก่อนเข้าไปที่บ่อเลี้ยงนะครับอ่าบ่อช่องสุดท้ายจะเป็น ยู วี นะครับอ่า ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบ กรองกันครับว่าระบบกรองตั้งแต่ช่องแรกเลยเนี่ยมันคืออะไร แบบไหนหลักการเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่านักเลี้ยงหลายๆท่านอ่ะไม่เข้าใจแล้วก็ อาจจะมีคำถามอยู่พอสมควรนะครับว่า ทำไมกรองของพี่ถึงเป็นอย่างนี้ มันมันกรองได้หรออะไรยังไงนะครับ มาดูกันครับที่ช่องแรก อันนี้คือกรองช่องแรกนะครับก็จะเป็นเม็ดพลาสติกทั้งหมดนะครับก็คือเป็นเม็ด moving bed ทั้งหมดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช่อง fixed bed นะครับท่อใหญ่สี่นิ้วเนี่ยมาจากสะดือ นะครับปั๊มน้ำ มาจากบ่อเลี้ยงนะครับแล้วก็ผ่านออกช่องนี้เป็นช่องแรกนะครับน้ำเนี่ยจะไหลผ่านตะแกรงมันจะมีตะแกรงอ่ะที่มันชิดเป็นขอบแน่นๆเนี่ยนะครับอ่าก็คือมันอัดกันแน่นเลยนะครับอัดกันแน่น ก็คือเขาเนี้ย อันนี้เรียกว่าเป็นช่อง fixed bed น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ อันนี้คือจะแน่นนะครับเห็นไหมครับมันจะแน่นมันจะอัดตัวกันแน่นหน้าหน้าตะแกรง อ่าเวลาขี้ปลาหรือต่างๆที่มันมาจากทางสะดือเนี่ยมันก็จะผ่านช่องนี้เป็นช่องแรก ขี้ปลาเนี่ยก็จะมาอุดมาติด อยู่ตรงเม็ดพลาสติกพวกนี้นะครับอ่า อุดอยู่ จนอ่า จนถึงรอบล้างนะครับอันนี้เป็นระบบอัตโนมัติ Fixed Bed Moving Bed เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติรอบล้างเนี่ยจะถูก set timer ไว้ที่สี่ทุ่ม นะครับสี่ทุ่มของทุกวันอันนั้นหมายถึงว่าเรา เราต้องการกำจัดของเสียกำจัดขี้ปลาพวกนี้ออกจากระบบ ท่อพวกนี้นะครับเป็นท่อไดโว สี่ทุ่มปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยกองจะหยุดทำงานนะครับกองหยุดทำงานแล้วมันจะมีตัวลม ขึ้นมาตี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 ตรงนี้นะครับ ให้ขี้ปลาที่มันที่มันติดอยู่กับพวก moving bed พวกนี้นะครับให้มันขี้ปลาเนี่ย มันตกไปอยู่ข้างล่าง นะครับมันจะมีเวลาที่เหมาะสมของเขาเลยตีกี่นาที รอตกตะกอนกี่นาทีแล้วค่อยดูดทิ้งกี่นาทีหรือกี่วินาทีนะครับอันนี้เป็นสูตรของทาง คนที่เขาออกแบบมาเขาคำนวณแล้วว่า เวลาช่วงนี้คือเหมาะสมที่สุดในการในการดูดขี้ปลาทิ้งทุกๆวันเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบพวกนี้มันจะมีของเสียตกค้างในช่องกรองเนี่ยน้อยที่สุดเพราะว่ามันทำความสะอาดตัวเองได้ทุกวันนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมันมันจริงเหรอวะมันได้เหรอมันมีระบบอย่างนี้ด้วยเหรอสำหรับคนที่ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอันนี้ผมเปิดแบบเจาะลึกให้เลยนะครับอ่านี่เป็นไดโวนะครับอันนี้เป็นท่อลมที่ ที่จะขึ้นมาตีให้มัน ขี้ปลาตกตะกอนลงไปตอนสี่ทุ่มนะครับอ่า ส่วนช่องต่อไป นะครับมันก็จะเป็นช่องที่เป็นระบบ moving bed ก็คือมันเคลื่อนไหวคำว่า moving bed ก็คือมันเคลื่อนไหวนะครับ ลักษณะของลมที่ดีนะครับ มันจะต้องปั่นแบบนี้นะครับ มันจะต้องปั่น มีความ ละเอียดดู smooth นะครับในการดักปั่นขี้ปลาแล้วก็ ตีลงไปให้มันตกอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนนี้เป็นท่อน้ำเย็นนะครับ เป็นท่อน้ำเย็นของ chiller นะครับที่มันทำความเย็นมาอันนี้จะเย็นมากนะครับ ก็ ตัวท่อตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ จุดประสงค์ก็คือเวลาสี่ทุ่มเนี่ยที่เขาปั่นขี้ปลาตกลงไปมันจะไปตกตะกอนข้างล่างข้างล่างจะเป็น slope นะครับ ช่องข้างล่างจะเป็น slope เพราะฉะนั้นเนี่ยขี้ปลาที่มันตกลงไปเนี่ยมันจะ มันจะไหลไปตก slope แล้วก็ไปกองกันอยู่ที่ divo ข้างล่าง นะครับอันนี้คือหลักการนะครับก็คือมีมี slope แล้ว พอมันตกตะกอนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัว divo ตัวนี้ที่มัน มันก็จะทำหน้าที่ดูดขี้ปลา ที่ตกลงไปอยู่ในก้นบ่อจาก slope เนี่ยทิ้งออกไป drain ออกไปทุกวันทุกวันทุกวันเท่ากับว่าในแต่ละช่องเนี่ยมันทำทำความสะอาดตัวเองทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของเสียเนี่ย มันจะตกค้างในระบบกรองน้อยที่สุดระบบนี้มันจะแตกต่างกับระบบพวก filter mat นะครับที่ เขาจะดักขี้ปลาได้แต่เวลาจะเอาออกคุณก็ต้องดึงขึ้นมา ฉีดน้ำล้างนะครับแต่แต่ระบบนี้มันจะแตกต่างออกไปนะครับ ก็ช่องถัดไปนะครับก็จะเป็นเหมือนกันครับคือผมจะมี moving bed เนี่ยสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ซึ่ง ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ ระบบกรองแบบนี้ครับมันจะทำหน้าที่เหมือนกัน คือ ทุกช่องก็จะมีตัวไดโว ของทุกช่องเลยนะครับ สำหรับ ดูดขี้ปลาทิ้งนั่นเองนะครับก็คือ ระบบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย น้ำในระบบที่มันไหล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 ผ่านมาเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ช่องสุดท้ายช่อง ยู วี นะครับ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยน้ำ ที่ผ่านการกรองทั้งหมดแล้วนะครับก็จะไหลกลับสู่บ่อ ออกมาทางม่านน้ำ อ่านะครับ น้ำที่ถูกบำบัดแล้วเนี่ยก็จะเป็นน้ำดีที่ไหลกลับคืนสู่บ่อนะครับปลาเราก็จะมีสุขภาพที่ดี นะครับระบบนี้เนี่ยมัน มันต้องเติมน้ำเข้าไปในระบบตลอดเวลาด้วยนะครับซึ่งทำให้ ต่างจากระบบบ่อทั่วๆไปคือบ่อเนี่ยมันจะมี overflow overflow ตรงตรงมุมบ่อนะครับ ก็คือมุมมุมที่มีตะแกรงเหมือนเป็น skimmer ครับ อ่าเหมือนจะเป็น skimmer นะครับแต่มันคือระบบ overflow นะครับก็คือ สามารถ น้ำที่ไหลผ่านเนี่ย จะไม่ได้กลับไปเข้า ระบบกรองนะครับ ตัวนี้คือท่อเนี่ยที่ไหลผ่านเนี่ยคือจะทิ้งออกนอกระบบไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันคราบไขมันคราบโปรตีนที่มัน ที่มันลอยมาหรือว่าขี้ปลาขนาดเล็กที่มันหลุดเข้าตะแกรงสะดืออ่าขอโทษนะครับที่มันหลุดเข้ากับตะแกรงตัว overflow เนี้ย มันก็จะถูกผลักดันไหลออกท่อไปเลย ก็คือเป็นการ flow ของเสียทิ้งอีกอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับอ่าไม่เอาพวกคราบโปรตีนหรือไขมันเนี่ยกลับเข้าไปที่ เป็นภาระของระบบกรองอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าซึ่งจะต่างจากระบบทั่วๆไปที่จะมีพวก skimmer ดูดเข้าไปในช่องแรกนะครับแล้วก็วนกลับไปใหม่วนกลับไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี้ยจะกำจัดของเสียได้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับก็คือแนวคิดเนี่ยเป็นต้นแบบเนี่ยมาจากทางเยอรมันซึ่งมีมาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ทางพี่บ๊อบบี้เนี่ยเขาเอามาประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงให้มันเหมาะสมนะครับ กับสภาพนักเลี้ยงหรือว่าการให้อาหารต่างๆในเมืองไทย นะครับว่ามันสามารถรองรับ แล้วก็เลี้ยงปลาในเมืองไทยได้เนี่ยไม่ได้ต่างจากระบบ ชั้นนำในยุโรปหรือว่าในญี่ปุ่นนะครับบ่อนี้คือ ผมก็ จะคัดแต่ปลาดีๆ มาลงที่ในบ่อนี้นะครับก็คือจะมีปลาตัวเองด้วยปลาประกวดปลาลูกค้าสำหรับประกวดหรือว่าปลาเป็นพวก high quality ที่เป็นปลาหลักแสน ก็จะมาอยู่ในบ่อนี้หมดเลยนะครับผมจะเลี้ยงดูอย่างดีมากๆนะครับลอง ดูคุณภาพน้ำดูตัวปลาได้นะครับว่ามันสวยมันมันดูพร้อมมันดูแบบว่า มีความแตกต่างจากบ่อทั่วๆไปของของที่ฟาร์มอยู่พอสมควรนะครับก็คือจะเป็นบ่อนี้เลยนะครับ ก็ อันเนี้ย ก็คือ วันนี้เราพามาดูแล้วให้เห็นเลยว่าเออระบบ Fixed Bed Moving Bed มันเป็นอย่างไรอ่านะครับมันดีแบบไหนมันไม่ดีแบบไหนคือข้อดีเนี่ยมันคือมันสามารถกำจัดของเสียออก จากระบบ กรองทุกคืนโดยอัตโนมัตินะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจมากๆนะครับสำหรับ ใช้ระบบนี้เหมาะนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาให้อาหารอย่างเดียวไปทำงานแล้วกลับมาดูอีกทีโอเคไม่ต้องล้างกองไม่ต้องเสียเวลานะครับคุณเลี้ยงอย่างเดียวให้อาหารแล้วก็มาเช็คปลาคุณนะครับเหมาะสำหรับ คนที่ไม่มีเวลาแต่ข้อเสียก็คือระบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างแล้วก็ซื้อวัสดุที่ สูงกว่าบ่อปกติประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับบ่อนี้จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่านั่นเองนะครับแล้วก็บ่อนี้คุณจะต้อง อมีค่าน้ำที่สูงกว่าบ่อปกติเพราะว่าเราจะต้องล้นน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้มันมี overflow หน้าน้ำเนี่ย ทิ้งไปในท่อไปเลยนะครับอ่าคือถ้าไม่เติมเนี่ยมันมันไม่ได้เพราะว่าระบบเนี่ยมันจะถูก flood ทิ้งทุกๆวันถูกไหมครับเมื่อเรา flood ทิ้งเนี่ยน้ำมันออกมาจากระบบน้ำมันออกมาจากระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมน้ำให้มันเต็มอยู่ในระดับ ของของ overflow ของบ่อไว้เสมอนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผลดีอย่างเดียวคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับก็ตรงเนี้ยสำหรับท่านที่ สนใจระบบเนี้ยก็ติดต่อทางพี่บ๊อบบี้ได้นะครับก็ เดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกไว้นะครับก็คือ ลอง สอบถามหรือปรึกษาก่อนนะครับว่าเหมาะกับตัวท่านเองไหมนะครับแบบแบบนี้ครับหรือว่าจะกลับไปใช้บ่อที่เหมาะกับตัวท่านในระบบอื่นๆก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้บอกว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดีที่สุดนะครับแต่คือผมเลือกใช้ระบบนี้เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพที่ผมต้องการนะครับซึ่งแต่ละบ่อแต่ละจุดประสงค์แต่ละบ้านแตกต่างกันไปนะครับบางคนเลี้ยงเล่นๆบางคนเลี้ยงซีเรียสบางคน expert ถึงขั้นแบบประกวดละคือแบบคือ อยู่ที่ความต้องการครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่จุดประสงค์ของแต่ละบ้านนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว ฝากเทปนี้ไว้หวังว่าจะได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่รับชมมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไป ดูกันที่เทปต่อไปว่าคอนเทนต์หน้าเนี่ยผมจะมีอะไรถ่ายทำมาฝากแบบว่า เซอร์ไพรส์อะไรกับแฟนรายการไหมอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะเป็นหัวข้อเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากให้กด subscribe ของช่อง YouTube ไว้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมจะมี TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสื่อโซเชียลไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับก็ยังไงฝากติดตามแต่ละช่องด้วยนะครับมีทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook อ่า TikTok YouTube มีมากมายครับรวมไปถึงเว็บไซต์ผมก็ยังมีนะครับก็ เทปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับผมขอให้เลี้ยงปลาอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ